สมุดบันทึกของฆาตกรของคิมย็องฮา แปลโดยสุมาลี สูนจันทร์ จากสำนักพิมพ์ปริซึมค่ะ นี่เป็นเรื่องเล่าผ่านสมุดบันทึกของคิมบยองซู ชายอายุ เจ็ดสิบ ปีผู้เป็นอัลไซเมอร์ เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมามากมาย แต่หยุดฆ่าคนไปแล้วเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อน เพราะว่าความรู้สึกเพลิดเพลินในการฆ่านั้นหายไป เขาประกอบสัมมาชีพเป็นสัตวแพทย์ และใช้ชีวิตปกติสุขกับลูกสาวเพียงคนเดียวมานับแต่นั้น จวบจนกระทั่งวันนี้ วันที่เรื่องเริ่มต้นขึ้น อาการหลงลืมเริ่มเกิดขึ้นกับเขา ในวันที่เขาถูกหมอวินิจฉัยว่าเป็นอัลไซเมอร์ ได้มีการพบศพหญิงสาวที่ถูกฆ่าอย่างปริศนา จำนวนศพเพิ่มจากหนึ่งไปเรื่อยๆ และยังจับตัวฆาตกรไม่ได้ นี่เป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องคนใหม่ หรือแท้ที่จริงคือตัวเขาเอง เขาเริ่มหวั่นวิตก และไม่มั่นใจในความปลอดภัยของลูกสาวตัวเอง เขาเป็นห่วงลูกสาว แต่ก็หวั่นกลัวสัญชาตญาณดิบอันควบคุมไม่ได้ ที่ซุกซ่อนอยู่ภายในจิตใจของตัวเอง นอกจากนี้ เขายังพบชายผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนนั้น เขาจะปกป้องลูกสาว และเปิดโปงตัวตนของฆาตกรคนนั้น นี่จะเป็นภารกิจที่ไม่อาจบอกใครได้ เขาจะต้องทำมันโดยลำพัง ด้วยความทรงจำที่ถดถอยแหว่งวิ่น เรื่องราวเล่าตัดสลับกันไปมาระหว่างเรื่องราวในอดีตและปัจจุบัน เชื่อมต่อกันคล้ายรอยตัดปะ และอาจเป็นเพราะคนเป็นอัลไซเมอร์เป็นคนเล่าเรื่อง ทำให้ตอนที่อ่านเราเลยรู้สึกเหมือนกำลังเป็นอัลไซเมอร์ไปด้วย เรารับรู้เรื่องราวอย่างครึ่งๆกลางๆ ไม่รู้อดีตก่อนหน้า ไม่รู้อนาคตที่เคยคาดการไว้ ทุกความทรงจำมาเป็นชิ้นส่วน และเป็นชิ้นส่วนที่ไม่รู้ว่าเชื่อถือได้แค่ไหนด้วย บางความทรงจำขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำ เป็นครั้งแรกที่เราได้ตระหนักว่าโรคสมองเสื่อมช่างน่ากลัว ก่อนหน้านี้นิยายที่เล่าเรื่องของตัวละครที่เป็นโรคสมองเสื่อม มักจะมาในแนวที่อบอุ่น สร้างความเข้าอกเข้าใจ แต่กับเล่มนี้การเป็นโรคสมองเสื่อม แบบที่ไม่สามารถจดบันทึกข้อมูลบางอย่างได้ หรือไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองจดเอาไว้ ไม่รู้อดีต ไม่รู้อนาคต ไม่รู้จักตัวเองและคนรอบตัว โลกใบนี้ช่างอันตรายและน่ากลัว นอกจากเรื่องราวที่ต้องทำในแต่ละวัน สมุดบันทึกของฆาตกร เป็นบันทึกที่เต็มไปด้วยศาสนา ปรัชญา วรรณกรรม และบทกวี มีโน้ตสั้นๆ ที่มาจากหนังสือหลายเล่มดัง แต่ถูกตีความใหม่จนพลิกโลกของเราไปเลย เป็นการมองมุมกลับที่ชวนคิดและน่าทึ่งคนเขียน มันเป็นหนังสือเล่มบางๆ ที่เล่าเรื่องแตกต่างไปจากที่คุ้นเคย เป็นหนังสือที่ดี แปลก และเราชอบในความแปลกนั้น เสียดายอยู่นิดเดียวที่ตอนจบยังหลงเหลือความคาใจทิ้งไว้ เป็นการจบค้างที่ไม่ใช่ผู้เขียนจบไม่ลงด้วย แต่เป็นความตั้งใจว่าจะจบแบบนี้แหละ นอกจากคาใจแล้ว ทำไมไม่รู้มันรู้สึกเจ็บใจอยู่นิดๆด้วย ถ้ามองกันในแง่ของงานเขียนแล้ว นี่คือตอนจบที่ดีเลย แต่ในแง่ของคนอ่าน เราอยากให้มีภาคผนวกที่คุยกันรู้เรื่องมากกว่านี้อะ